อยู่มุมเลย
โอเคอยู่ข้างในนะพี่นั่นนะ
อยู่มุมเลย
Enemy is near.
สรุปจะเล่นตรงไหนเนี่ยพี่ไปเล่นกันในเมืองเหรอ
เข้าไปข้างในแล้วพี่อย่าเพิ่งเข้านะพี่ก๊อฟพี่ อย่าเพิ่งเข้านะพี่
ฮะ
ถือแจ๊กเปล่า
ถือ
เอาแจ๊กก็ตามไปเลยพี่จัดไป
ขึ้นบันไดนี้ไหม
เดี๋ยวรอ เขาก่อน
รอพี่แฮกก่อน
นี่มาแล้วมาแล้วตีมาแล้วตี
Hacker incoming.
เหมือนอยู่นี่พี่เหมือนอยู่ซอกเนี้ย แต่ไม่แน่ใจนะพี่ใจเย็นนะ
Engaging.
แตก
ใช่ไหม
Enemy down. Enemy eliminated.
ใช่
อยู่ซอกนี้จริงๆด้วย
The airdrop is coming.
เอ้า
นะ
อยู่ข้างบน
Kill.
เปิดฮอ ไปเปิดฮอไป
Get the dog tags and help them return to the battle.
แล้วเล่นลูกซองแล้วจะยิงเขายังไงวะเนี่ย
มาสิ
สองตัวนะพี่อย่าเพิ่งขึ้นมาก็ได้พี่
ไปพี่ไปเลยไปเลยพี่ใจเย็นรอผมอยู่ไว้
เดี๋ยวรอข้างล่าง
บอท
เอา
เอาขึ้นไม่ได้พี่ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
สรุปเรามาคนสองตัวเล่นลูกซอง
ไป อยู่นี่อยู่ซ้ายนี่
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เขาอยู่ข้างบน
มันมีตัวค้างบอกว่าพี่ทำไมโดนเหมือนค้างเลยหรือว่าผมค้าง
มีคนยิงหมาอยู่ข้างล่าง
เก็บมอสยังอ่ะ
น่าจะคนนะพี่
มอสแล้วเนาะ
Successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
เก็บแล้วเก็บแล้ว น่าจะอยู่ข้างบนระวังระวังโดนยิงตายเมื่อกี้
อยู่ข้างบนไอ้นี่เลยอยู่ข้างบนโซลาร์เซลล์ แน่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 เอาลูกซองยิงกูด้วย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไหนผมมองยิงก่อน
แน่แน่แน่
ผมไม่อยากขึ้นหรอแม่ง มันปิงเหรอพี่แม่ง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อยู่บน
The airdrop is coming.
โอ้ย เขาเอาอะไรยิงลงมาพี่
บ้องบ้องบ้อง
ระวัง airstrike เอ้าโดนอะไรอ่ะ
Airdrop has been delivered.
โดดไปแล้วพี่โดดลงมาแล้ว
โดนอะไร
ตกลงมาแล้ว
โดดแล้วโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
ล่วง
มีตัว อยู่ข้าง
Changing mag.
โดนลงอีกตัวหนึ่งลงละ
บนโดดลงมาโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว หนขึ้นไปหน
Engaging the enemy. Enemy eliminated.
หมด
ค้างค้าง
มอดลงมา
สีหลุด นู่น
อยู่ตรงกล่องโหลดพี่โหลดข้างบนเนี่ยมีจุดอยู่
นี่อยู่ตรงนี้นี่พี่ mark นี่
Never mind.
Airdrop has been delivered.
อยู่บนกล่องโหลด
ใช่พี่ยังยิงพี่ไฮอยู่นะ
ใช่ใช่ใช้ปืนธรรมดายิง
Hacker incoming.
แอร์ไตแอร์ไต
air strike ด้วยระวังนะ
พี่เกมเด้งเฉยเลยแป๊บนึงพี่เกมผมเด้ง
ไม่ใคร mark อะไรใส่ตรงไหนอะ
ภาพยังไม่โหลดพี่แป๊บนึง
รถ
Enemy vehicle nearly done for.
เขาเล่นแยกกันเหรอ
หมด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 
ไง
เขายังคานอยู่นะ
มีสองตัวตรงโหลดนะพี่ โหลดในเมืองอะ
Hacker incoming.
เจอสองตัว
ผมนี่
Enemy is near.
อันนี้ออกมาแล้วนะพี่ไฮข้างหลังอะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไม่เชื่อ
พี่ก๊อฟข้างหน้าลงมาพี่
แม่ง ไม่ใช่นี่หว่าเขาโดดมาแล้วเขาโดดมาแล้ว
จะแตกแล้วข้างหน้า
เจ็บเจ็บเจ็บหนัก อยู่เฉยๆจะคานไปไหนจะคานไปไหน
เฮ้ยอยู่สองคนแล้ว
เล่นควันเล่นควัน
Hacker incoming.
เดี๋ยวตัวนึงตายวงไปแล้ว โอ้ขอบคุณครับอ๋อตายตาย
วงอยู่แค่นี้เอง หมดกำลังไล่กัดอยู่นั่นแหละ
Chip terminal is almost ready.
อยู่หลัง เขานั่นแหละ ยิงมาละระวังระวัง
ไม่ฟอง นั่นไงล่วงไปแล้ว
บนเขาเลย
อยู่บนสุดเลยพี่
ที่ผายเอ้ย
แตก
เด้งไปเห็นเขาพอดีแต่ไม่ตายแต่กระชุบหนูก่อน
Enemy spotted.
ให้ตี
The safe zone is collapsing.
อย่าถ้ากระตีขึ้นสูงผมนะ
ระวังโดนดัก
โอ้ย
เขา
Hacker incoming.
ตัวระวังเป็นตัวเที่ยว
ไม่มี
ไม่ต้องกลัว
เดียว
ไม่เจอ
พี่ไม่ต้องกลัวพี่โดนอยู่แล้ว
อ
Chip terminal is almost ready.
ย่าเข้าไป ลึกเราเข้าไปกลางวงแล้วเดี๋ยวออกไม่ได้ นี่ไงพี่ก๊อฟเจอแล้ว
เอา
นี่นั่น โดนจน
ก๊อฟออกมาพี่
บอกแล้วพี่ก๊อฟกินเนื้อหอม
ต้องไปช่วยแกแล้วขับ
เฮ้ยเราไม่ต้องเข้าไปหรอกพี่ก๊อฟเก็บ
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่ออกแล้ว
The safe zone is collapsing.
ยาวไป
มันมาแค่สองคน
The airdrop is coming.
ออกนู่นคือวิ่งออก
ระวังด้วยนะหลุดอะมอสระวังข้างหลังด้วยนะ ดูแต่เนี่ยระวังข้างบนด้วย
เห็นตัวหนึ่งพี่
นู่นอยู่นู่นอยู่ตรงโกดังคู่
เอาไหม
Engaging the enemies.
ตรงโกดังคู่อยู่ตรงโกดังคู่
ไอ้ตรงหินอ่ะ
โดนไปนัดหนึ่ง
เจ็บตัวเจ็บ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 ตัวนึงพี่
ลวงหนึ่ง หมากำลังแงบแงบ กำลังแงบแงบ
ที่อยู่ข้างบนไอ้เหี้ย
โดนไปนัดหนึ่ง
พี่ท็อปเอาไหมเนี่ยพี่
ขึ้นมาแล้ว
ระวังนะโอ้ยเพียบเลยมีตัวลงใหม่
สองตัว
มีตัวลงใหม่ข้างนอกวง
ล้ม เรียบร้อย
ล้มตัวนี้ล้ม ยังไม่หมดพี่ยังไม่หมด
มีออกนอกวงไปตัวหนึ่ง มีออกนอกวงไปตัวหนึ่ง
มีเขาอยู่ฝั่งนู้นพี่
ไม่พี่เนี่ยวิ่งไปแล้ว เรียบร้อยหมด
หมดไหม
หมดแล้วหมด แล้วหมดแล้ว
The airdrop is
โอ้ยกระตุกแท้
ทำอะไร
แต่นั้นทำอะไรไม่ได้เลย ตัวยังไม่โหลดเลย ระเบิดใครยิงฮอ
มีรถมา
Reloading, cover me.
เฮ้ยไม่โหลดนาทีอ่ะ
Cover me, reloading.
โอ้โห
Engaging the enemy. The airdrop is coming. Enemy down. Reloading.
เขาอยู่บนเขา
ฮะ
ติดติดติด
อ่ะพี่ ผมจะโดนยิงฮอพี่
Reloading, cover me.
พี่ยังกระตุกอยู่เลยพี่ยังทำอะไรไม่ได้เลย
บนเขาไหนบอสเขาข้างหน้าใช่ไหม เขาหน้าเราใช่ไหม
เขาสูงๆอ่ะพี่ทิศ30 กว่า
เออผมว่า ใช่ ผมว่าผมได้ยินเสียงไอ้นี่อยู่
Enemy vehicles nearly done for.
ขับขึ้นมาแล้วพี่
สไนยิงมาจากไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
ไม่มี ทนายอยู่บนเขา
ระเบิดหนึ่งแล้ว
ผมหาสไนไม่เจอพี่สไนผมไปไหนแล้ว
นี่ไงเพื่อนเขาชุบอยู่
ไม่เห็นนะพี่
ควันอ่ะ แตก
เอาหมด
สวย เดี๋ยวผมไปช่วยตอนนี้ผมอู้อยู่
เกมเด้งเฉยเลย
The airdrop is coming.
เด้งบ่อยวันนี้พี่ก็เด้ง
พี่ผมเสียงลูกซองเสียงอะไร
โหดจริงอ่ะพี่ตีบีวายกระบอกเนี้ย
โอ้แต่เด็ก กระตุกที่หายเลยตอนเนี้ยบอกเลยว่ายิงใครไม่ลงแน่นอน
ใช่พี่กระตุกมาก
เอาใกล้ๆกันมา
หลุดอ่ะ
Airdrop has been delivered.
โอ้โหโหลดปลาเคนให้เลยกลางหัวเลย
พี่ไว้โหดจังพี่
Battle teams are eliminated.
โอ้ยิงได้ยิงใหญ่เลยดูดิโอ้ยตายแล้วกู
บอททั้ง
อยู่ด้านล่าง ในควัน
น่าจะอ้อมล่าง
มอสหลุดป่ะนะมอส
โยนระเบิดใส่หมาตัวเองด้วย
โดน
Hacker incoming.
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
แฮกแล้ว3ตัว
โดนหมาโอ้โหอย่างแม่นเลยพี่
เอาเฮ้ย
บอทพี่บอทเฮ้ยระวัง
เพื่อนไปนู่นหมด อยู่ข้างล่าง
สามตัวเดี๋ยวก็ขึ้นมา วงยังบีบอยู่ อยู่ไม่ได้หรอก
โอ้ยระเบิดโอ้โหระเบิดเต็มหน้า
เจ็บเจ็บ
ยิงเลยพี่
ระวัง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 
มาแล้วนะพี่วิ่งมาแล้ว
Only two teams left, getting close to victory.
เจ็บเจ็บยิงเลยยิงเลยฟัง สวย <laughs> ผมรอให้แล้ว